ของแสงนะลูก มันต้องมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันประมาณหลักๆ คือ สี่ แบบ แบบแรกก็คือนี่คือการหักเหทั่วไปยิงขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่าหักเหใช่ไหม แล้วก็แสงมันก็ขึ้นไปอยู่ด้านด้านบนด้านนู้นนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราหักทำมุมไปเรื่อยๆทำมุมไปเรื่อยๆทำมุมไปเรื่อยๆลูกดูในหลอดแก้วทำมุมเรื่อยๆจนสุดท้ายมันเกิดการหักเห จนเกิดภาวะของการสะท้อนกลับหมด เห็นไหมลูกสะท้อนกลับหมด นี่คือการหักเหที่เกิดการสะท้อนกลับหมดขึ้นมาณบริเวณผิวน้ำซึ่งบางทีมันจะโดนขังเอาไว้ได้ในน้ำที่น้ำมันออกไปได้หลักการทำงานของไฟเบอร์ออปติก แต่ว่าตรงนี้ก็คือหลักการนี้คือการสะท้อนกลับหมด ถ้ามันสามารถออกไปได้เนี่ยมันก็อยู่ในภาวะของมุมวิกฤต ถ้ามันพอดีเป๊ะถูกต้องไหมครับนี่คือการสะท้อนกลับหมด ทีนี้การทำงานไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเวลาแสงมันไปเนี่ยมันจะไปตามท่อ เวลาแสงไปตามท่อเนี่ยมันก็จะไปรูปร่างอย่างนี้ นี่คือท่อนะครับ เวลาไป นี่คือการสะท้อนกลับไปกลับมาของมัน ของตัวแสงในท่อ แล้วมันก็สามารถขังแสงเอาไว้ได้ โดยแสงมันจะไม่ไปไหน ก็คือมันจะโดนขังไว้ในนี้ และแสงก็จะออกด้านไหนลูกด้าน ด้านปลายท่อนะครับ ตรงด้านปลายท่อ นั่นคือหลักการทำงานที่แควนอยากให้เห็นลูกในการทดลองที่เป็นน้ำเมื่อกี้ แต่ว่าพอทดลองแล้วมันก็เห็นไม่ชัด แต่ตัวนี้เห็นชัด ว่าเวลาแสงมันไปเนี่ยมันไปไงในหลอดในของตัวของไฟเบอร์ออปติก มันก็จะเด้งกลับไปกลับมา อยู่ในภาวะการสะท้อนกลับหมดตลอดเวลา นะโอเคนะ เห็นไหมกล้องลูก
เห็นค่ะ